สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาอยู่กับช่อง Sogorya นะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ ก็คือวันนี้นะคะก็สุขสันต์วันปีใหม่นะคะ ก็ความจริงก็ผ่านวันปีใหม่มานานแล้วล่ะค่ะ แต่ก็ยังอยู่ในเดือนมกราอยู่เหมือนเดิมนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนลง shader ลงเงาภาพสวยนะคะ อันต่อมานะคะที่เราจะสอนนะคะ คือการทำให้ถนนนะคะ มีเงาแบบสมจริงนะคะ ขอลดเสียงเพลงก่อน ให้ทุกคนกดไปที่ Weather นะคะ เลื่อนลงมามันจะมี Rainbow Shine นะคะ ก็จะได้ถนนที่สวยงามนะคะ ก็คือถนนเหมือนจริงนั่นเองค่ะ ขอปิดเสียงเพลงนะคะ โอเคค่ะ ต่อมานะคะ จะเป็น shader ต่อมา คือ shader ของเงาที่ตัวเองนะคะ นี่ค่ะ shoulder อันนี้นะคะ กดเลือกได้ตามใจชอบเลยค่ะ นี่นะคะ จะได้เป็นอย่างนี้เลยค่ะ งั้นต่อมา เราจะมาสอนทำให้ปกตินะคะ สอนลงอย่างนี้ค่ะ ตอนที่เราเดินนะคะ ผมมันจะแบบ ปิวๆไปๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ ให้เรามาสอนปิดค่ะ นี่ค่ะ กดตรง เอ่อ ตั้งค่านะคะ กดตรงแฮนะคะ กดเลยค่ะ แล้วกดแล้วผมก็จะแบบ แข็งเลยนะคะ ผมจะไม่มีอะไรแล้ว ก็ประมาณนี้ค่ะ สำหรับคนที่รำคาญนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นการ ลง shader ไม่ใช่ไม่อันนี้ไม่ใช่ลง shader นะคะพูดผิด จะเป็นการเอ่อลบไอจุดสกีตรงนี้ออกนะคะ ตรงนี้ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะต้อง กดเมนูนะคะ แล้วก็กดไอตัวนี้นะคะ แล้วเราก็จะต้องกด อันนี้นะคะ ถ้าจำไม่ผิด นี่ค่ะ เลื่อนลง อ๋อ อันนี้ค่ะทุกคน นี่นะคะ นี่ค่ะ เราก็เลื่อนลงเลยนะคะ เฮ้ยไม่ใช่ค่ะขอโทษค่ะ ก็คือกดตรงนี้ยังกดเหมือนเดิมนะคะ ก็คือแบบกดเมนูแล้วก็กดไอตัวนี้ แล้วก็อยู่หน้านี้นะคะ แล้วก็เลื่อนลงเลยค่ะ มันจะมีคำว่า Jetpack นะคะ Jetpack กดออกเลยค่ะ เวลาเราบินมันก็จะไม่ขึ้นแล้วค่ะ นี่ค่ะ ได้แล้ว อันต่อมานะคะ เราจะสอนใส่ ไอ ดี ค่ะ ให้ทุกคนกดไปที่เมนูเหมือนเดิมค่ะ กดไปที่ Prop มันจะมีให้กดตรงนี้นะคะ แล้วก็ใส่ ใส่ ไอ ดี ไปเลยค่ะ ก็ใครที่ยังไม่ได้สมัครสมัครด้วยนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ เราสมัครแล้วนะคะทุกคน เราก็เลยไม่รู้จะสอนทุกคนว่าสมัครยังไงดีค่ะ โอเคค่ะ ต่อมาจะเป็น shader ต่อไปนะคะ shader อันนี้นะคะ เหมือนว่าจะเอาไว้ใช้กับสิ่งของนะคะ กดไปที่เมนูแล้วก็ prop เหมือนเดิมเลยค่ะ มันจะมี shader ตรงนี้นะคะ กดเลยค่ะ อันนี้นะคะ น่าจะเป็นไอ้นี่นะคะทุกคน เป็นเงาของพระอาทิตย์ใช่ไหม ลองดูก่อนนะคะ น่าจะเป็นที่แสงค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่อุตส่าห์ชมจนจบคลิป วันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ